โคตรมัน โคตรสมศักดิ์ศรียูไนเต็ดยุคใหม่สู้บาร์เซโลนาได้แน่นอน ผีแดงสเตชันสวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณ ไอ เอฟ เอ็ม หนึ่งหกแปด ที่มุมขวาบนเลยครับผมสำหรับเมื่อคืนในครึ่งแรกถึงแม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะครองบอลน้อยกว่า แต่ก็มีการสร้างสรรค์โอกาสกันได้ยอดเยี่ยมมาก ที่ต้องชมในครึ่งแรกอย่างมากเลย คือทุกคนมีสมาธิอย่างมากในนัดนี้บีบสูงไล่กดดันไม่ให้บอลเข้าตัวกลาง บีบให้ออกข้างไปวัดกับฟูลแบ็กอย่างเดียว ที่สำคัญนัดนี้มีคาเซมิโร่และเขาสามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างมาก สมแล้วที่เคยมาเยือนที่คัมป์นูบ่อยๆ ในครึ่งแรกถ้ามีการจบคมๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะนำห่างบาร์ซ่าถึง สองศูนย์ สามศูนย์ กันเลยทีเดียว แต่ในครึ่งแรกมันติดที่คนเดียวคืออารอนวานบิซาก้าทำบอลเสียบ่อยมาก ขาดขาดเกินๆ แต่ก็ยังดีที่เขายังสามารถสร้างสรรค์โอกาส และมีความเร็วบวกลูกขยันทำให้ข้อผิดพลาดของเขายังพอกลบได้ ในครึ่งแรกต้องบอกว่าชื่นชมเหล่านักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างมาก ใครมันจะไปคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้จะสู้กับบาร์เซโลนาได้อย่างสูสีอีกครั้ง คงต้องปรบมือและขอบคุณเทนฮากเลยล่ะครับ พอเข้าครึ่งหลังโคตรเดือดสมแล้วที่เป็นการพบกันของบาร์เซโลนาและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถึงแม้ว่าบาร์เซโลนาจะออกขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ แต่หลังจากนั้นไม่นานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สามารถตีกลับมาเป็น หนึ่งประตูต่อสอง ได้สำเร็จ แต่น่าเสียดายเจอเรวานดอฟสกี้เล่นบอลฉลาด ลาฟินยาทำท่าเหมือนจะเปิดบอลให้เลวาน แต่เลวานทำท่าเหมือนจะยิงแต่กลับปล่อยบอลให้ตกจนเข้าประตู คงต้องชมจริงๆ ลูกนี้เพราะเหนือการคาดการณ์ของทุกคน แล้วก็จบเลกแรกด้วยการผลเสมอ สอง ประตูต่อ สอง ในนัดนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถทำได้ยอดเยี่ยมอย่างมากจากการที่ต้องไปเล่นที่คัมป์นูทำได้ดีหมดในทุกตำแหน่งมีสมาธิมีพลังมีความขยัน ขาดเพียงอย่างเดียวคือการทำประตู นัดแรกคงต้องบอกว่าโคตรมันโคตรสมศักดิ์ศรีใครที่ไม่ได้ดูเมื่อคืนต้องเรียกได้ว่าพลาดอย่างมาก นี่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคใหม่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สามารถสู้กับอันดับหนึ่งของลาลิก้าได้อย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อคืนนี้ใครที่เป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแท้จริงคงต้องบอกว่ามีความสุขอย่างมากที่ได้เห็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถทำได้ขนาดนี้ และคนที่สามารถทำให้มันเป็นแบบนี้ได้อีกครั้งก็คือเอริกเทนฮากแถมในเลกที่สองคงต้องบอกว่าโดยความคิดส่วนตัวผมไม่เห็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะแพ้เลยเพราะบาร์เซโลนาต้องมาเจอกับแมนยูที่ดินแดนแห่งความฝันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแห่งนี้ และที่สำคัญที่สุดเราจะได้เห็นลิซานโดมาร์ติเนสและซาบิเซอร์พร้อมลงสนามช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งที่ต้องชมเชยมากที่สุดในเมื่อคืนนี้คือคาเซมิโร่ที่สามารถจัดการได้อย่างดี และในผู้สื่อข่าวของอังกฤษยังบอกว่าจังหวะที่บอลชนเสาแล้วเกือบเข้าประตูมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คาเซมิโร่ตั้งใจเขี่ยบอลให้ชนเสาเพื่อไม่ให้บอลไปอยู่กับนักเตะบาร์เซโลนาที่กำลังจะเข้าชาร์จ ถ้ามันเป็นเรื่องจริงนี่มันยิ่งกว่า สามร้อย ไอ คิว ซะอีก ใครมันจะกล้าเตะบอลชนเสาทีมตัวเองเพื่อให้ฟุตบอลออกจากเขตอันตราย ส่วนมาคัสแรชฟอร์ดนาทีนี้ไม่มีใครหยุดเขาได้จริงๆ เมื่อคืนที่เขาสามารถทำประตูได้ มันเป็นประตูที่ ยี่สิบสอง ในทุกรายการ มันคือฤดูกาลที่ดีที่สุด ซึ่งในปี สองพันสิบเก้าทับยี่สิบ มาคัสแรชฟอร์ดสามารถปิดซีซั่นได้มากที่สุดที่ ยี่สิบสอง ประตู แต่ในตอนนี้แรชฟอร์ดกำลังจะทำลายสถิติของตัวเองอีกครั้ง เมื่อคืนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นดีถึงขนาดที่ตำนานอย่างพอลสโคยังต้องออกมาชมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ดีมากจริงๆในคืนนี้ พวกเขาในตอนนี้คือทีมที่เหมาะสมที่สุดที่จะสามารถคว้าแชมป์ได้อย่างน้อยหนึ่งรายการ ผมมีความสุขมากจริงๆ นี่คือคำพูดที่ออกมาจากตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอริกเทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์หลังจบเกมไว้ว่าเราต้องทำให้เสร็จสิ้นที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ผู้ตัดสินมีอิทธิพลอย่างมากในเกมนี้ มันสมควรเป็นใบแดงกับจังหวะที่แรชฟอร์ดหลุดเดี่ยวเข้าไปในเขตโทษก่อนที่จะถูกเข้ากระแทกจากด้านหลังในนัดนี้มันมีความเข้มข้นของมันเหมือนพวกเรากำลังเล่นในรายการ ยู ซี แอล เลยล่ะอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษร็อบกรีนได้กล่าวหลังจบเกมไว้ว่าหากยูฟ่าต้องการโฆษณารายการยูโรปาลีกพวกเขาควรตัดไฮไลท์คู่นี้เลยล่ะมันคือเกมที่มีทุกอย่างในแมตช์นี้มันคือทีมใหญ่ที่สู้กันได้อย่างสมศักดิ์ศรีนี่คือเกมที่ดีที่สุดในรายการยูโรปาลีกในตอนนี้เลยล่ะสุดท้ายนี้นะครับชาบีกุนซือของบาร์เซโลนายังประทับใจฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วได้กล่าวหลังจบเกมไว้ว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคที่ผมรู้จักกลับมาแล้วมันเป็นประโยชน์ที่โคตรสั้นที่โคตรจะภูมิใจเลยสุดท้ายนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบครับขอบคุณครับ